กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายครับช่วงเวลาแห่งการตัดสินผลงานจากเพชรทั้งสามสีที่มีดีแตกต่างกันแต่ทุกโชว์เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพและก็สร้างสรรค์เอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างทำให้เหล่าคณะกรรมการต้องคิดหนักกับการตัดสินในครั้งนี้แหละครับผลสรุปของโจทย์ลูกทุ่งลำน้ำหนึ่งแต้มจะตกเป็นของทีมใดร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันได้เลยครับ
พร้อมครับเชิญคณะกรรมการตัดสินครับท่านแรกเริ่มที่ พี่ลำยองให้ใครครับ แดงน้ำเงินเหลืองครับโจทย์นี้นะฮะ ลูกทุ่งลุ่มน้ำครับ
สีแดงค่ะ
สีแดงครับโอ้ ยังงงอยู่ยังไม่รู้นะว่าสีแดงนะลูกนะหนูอยู่สีแดงนะลูก
ขอโทษค่ะ โอเคขอโทษค่ะ
สีแดงนำมาก่อนนะฮะหนึ่งเสียงแล้วนะครับท่านต่อไปครับ คุณครูสลาให้ใครครับ แดงน้ำเงินเหลืองครับโอ้ถ้าแดงได้นี่ขึ้นแท่นเลยนะฮะ
วันนี้ครูให้ปุยสีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงินครับน้องปุยครับได้มาอีกหนึ่งเสียงนะฮะแดงมีหนึ่งครับน้ำเงินมีหนึ่งเหลืองยังไม่มีครับท่านต่อไปครับ แม่สุให้ใครครับ โอ้ยังดูไม่ออกเลยนะฮะว่าจะออกสีไหนนะฮะในตอนนี้
ข้อดีข้อผิดพลาดสุวัฒน์แล้วก็เหม่อๆนะ <laughs> เหม่อๆ
ฮะ
แต่ว่าคนที่มีเสน่ห์ที่สุด สีเหลืองค่ะพี่ไก่
สีเหลืองครับอ่าตอนนี้มีหนึ่งเสียงเท่ากันนะครับอยู่ที่อโนตฮะถ้าอโนตให้สีใดสีหนึ่งสีนั้นได้คะแนนแต่ถ้าให้ทั้งสามสีจะเสมอกันครับได้คนละหนึ่งคะแนนอโนตให้ใครครับ ตัดสินครับเสียงนี้ฮะ ลูกทุ่งลุ่มน้ำครับ
ถ้าจะให้คะแนนในในความเก่งความสามารถในวิธีการร้องนะ มันมันยังเสมอกันอยู่ในความรู้สึกของผมแต่มันมีคนคนหนึ่ง ที่ผมฟังแล้วเฮ้ยมันใช่อ่ะ มันต้องร้องแบบนี้สิกับเพลงนี้ ปุยสีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงินครับโอ้โห วันนี้มาแรงจริงครับในโจทย์นี้ฮะคะแนนเป็นของสีน้ำเงินหนึ่งคะแนน ภาพรวมตอนนี้เป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ ตอนนี้สีแดงครับมีสามสิบห้าคะแนน และสีน้ำเงินมาแล้วฮะสามสิบเจ็ดคะแนนครับผมโอ้โห และสีเหลืองครับสามสิบเจ็ดคะแนนเท่ากันครับ โอ้โหตอนนี้คะแนนอันดับหนึ่งมีสองสีนะฮะสีแดงตกไปอยู่อันดับสองด้วยสามสิบห้าคะแนน
นี่ย้ำทำไมอะพี่ย้ำทำไมอะ
นะครับผมนะฮะ
ไม่เอานะเบิร์นใจเย็นลูกใจเย็นลูก
หลายเทื่อแล้วเด้อ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
วันนี้ให้โค้ชบอกสักสามคำให้กับลูกทีมและพวกเรานะฮะ สามคำคนละสามคำครับโค้ชก้องครับอยากบอกลูกทีมสามคำว่า
ยังได้อีก
ยังได้อีกครับสีน้ำเงินคุณยังได้อีก สีแดงครับบอกสามคำให้กับลูกทีมครับ
จิตเปี่ยมล้น
จิตเปี่ยมล้นครับเพราะคุณไม่ต้องการคะแนนแต่คุณมาสร้างความสนุกให้พวกเราขอบคุณมากครับและสีเหลืองขอสามคำให้กับลูกทีมของคุณครับที่ยังนำอยู่ตอนนี้
หวังสีโส
ว้า ให้ลูกทีมไปแปลเอง ลูกทีมไปแปลเองนะครับ
โอ้ หวังไอ้นี่สมแล้วที่เป็นเมียตลกถ้าหวังสีโสนี่ก็คือดื่มน้ำนะ
อ๋อเหรอป่ะเหรออ๋อ
เออแล้วก็ <laughs> ไอ้นี่แสบมาก
นะขอบคุณโค้ชทั้งสามท่านด้วยนะครับ ขอบคุณเพชรสีแดง เพชรสีน้ำเงิน และเพชรสีเหลืองครับ ขอบคุณพี่ลำยองน้องหินห่าวครับติดตามงานของพี่เขาด้วยนะครับขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ
ค่ะ
และวงกลาดแบน พบกันอาทิตย์หน้าครับสนุกสนานกันต่อวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าครับเปิดเวทีต้อนรับสาวน้อยตัวจี๊ดพรจันทพรกับบทเพลงใหม่สุดเย้ายวนเบิร์นให้น้องแน่
เปิ้นละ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 เปิ้นให้น้องแน่เปิ้นละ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 เปิ้นให้น้องแน่ตายแท้ๆถ้าอายบ่เบิ่นให้
พร้อมความน่ารักของเธอที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคนได้เสมอ
ถึงตาเราแล้วสินะ เราจะพูดรู้เรื่องไหม เราจะทำยังไงให้เราพูดรู้เรื่องดี
มันคุยกับใคร
พร้อมด้วยการแข่งขันเก็บแต้มต่อจากเพชรทั้งสามสีที่บทเพลงปริศนาในครั้งนี้จะชวนให้ทุกคนต้องขนลุก ต่อด้วยการแข่งขันในโจทย์ที่น่ากลัวไม่แพ้กันกับบทเพลงสุดเศร้าชวนอาวรณ์ลูกทุ่งสีดำ
ความเยือกเย็นกลืนใจคุณมัวบอก กำลังหวาดกลัวอีหยัง
ยมมาบาลเจ้าขา คนชั่วช้าทำไมไม่ตาย แม้ตายเป็นผีก็ยังจะรอ ไม่ไกลกลา
และความประทับใจอย่างสุดซึ้งของหลานสาวที่มีต่อป้าคนนี้
หนูกับแม่ลำไพเป็นนักร้องค่ายเดียวกัน วันนี้ชื่นชมแม่แล้วก็ มีน้ำตานิดหน่อย <laughs> เพราะเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงของหนู เราก็ภาคภูมิใจชื่นชื่นชมแม่มากๆวันนี้ขอบคุณค่ะ
การแข่งขันกำลังจะสิ้นสุดลงเส้นชัยมีไว้สำหรับทีมเพชรเพียงสีเดียวเท่านั้นร่วมติดตามพร้อมกันและให้กำลังใจเหล่าลูกทีมและโค้ชได้ในเพชรตัดเพชรสามสีอาทิตย์หน้าหกโมงอย่าพลาดเด็ดขาด
มึงไม่ต้องมาเหยียบบ้านกู มึงไปโลดบักขี้ไก่พอ
เฮ็ดดีสำใด ยังขี้ลายในสายตาเจ้า ยับออกจากความเป็นเราเริ่มให้เขาเข้ามาแทรกกลาง มืออายเปื้อนตมเจ้าว่าบ่สมบายมือน้องนาง แย่อายขาสีปางงางแห่งตายกลางทางคือเขียดจะนา ขันบ่เป็นทาเป็นหยังจังมาจะแถลงลม ตัวอายว่าเฮาเหมาะสม กินมักยมเบิดมือละตา หากความสิสมบักขามเบิดต้นกะบ่หลับตา สุขใจของอายเข้าป่ารับคนใหม่มาสำขาอายทั้งเป็น เห็นอายคือขี้ไก่โป เจ้าเลยโสยางข้ามอายไป ขี้เดียดสันบ่สามไว้ยามพ่อหน้าอายเฮ็ดทรงคือเหม็น สุดแต่ใจเจ้าสิเลือกเอาเขาหรือแค่อายกระเด็น ขี้ไก่โปที่เจ้าแนมเห็น มือหนึ่งอาจเป็นก้อนคำก็ได้ ซ้ำถือคิงไข่หากคนหลายใจ ก็ได้แต่เจ็บ เจ้าเสียงเขาในวงเล็บ ออกสเต็ปให้อายตายใจ ขอจบสำนี้คันเจ้าเห็นอายเป็นคือขี้ไก่ ก้มหน้ายอมรับทำใจแนวคนผู้หายคือขี้ไก่ปอ เห็นอายคือขี้ไก่ปอเจ้าเลยโสยางข้ามอายไป ขี้เดียดสันบ่สามไว้ ยามพ่อหน้าอายเฮ็ดทรงคือเหม็น สุดแต่ใจเจ้าสิเลือกเอาเขาหรือแค่อายกระเด็น ขี้ไก่โปที่เจ้าแนมเห็น มือหนึ่งอาจเป็นก้อนคำก็ได้ ซ้ำถือคิงไข่หากคนหลายใจ ก็ได้แต่เจ็บ เจ้าเสียงเขาในวงเล็บ ออกสเต็ปให้อายตายใจ ขอจบสำนี้คันเจ้าเห็นอายเป็นคือขี้ไก่ ก้มหน้ายอมรับทำใจแนวคนผู้หายคือขี้ไก่โปก้มหน้ายอมรับทำใจ อายคนผู้หายคือขี้ไก่โป ขอจบสำนี้คันเจ้าเห็นอายเป็นคือขี้ไก่ ก้มหน้ายอมรับทำใจแนวคนผู้หายคือขี้ไก่ปอ
เป็นหยังน้องถึงเลือกสิหนีไปกับอ้ายล่ะไข่มุก
เพราะน้องรู้ไง ว่าอ้ายไม่ได้เป็นขี้ไก่โป่